คร
ครับ สัวัสดีครับ
บ
สวัสดีครับ ครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับท่านรอง
สวัสดีครับ ก็วันนี้ได้พบกับท่านนายกกันอีกครั้งนะครับ กับ YouTube ช่องการอนุรักษ์นะครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเกี่ยวกับเหรียญนะครับ นั่งพานของหลวงปู่ทิมนะครับ
นั่งพานเนื้อทองคำ
ครับผม ประวัติเป็นมายังไงครับท่าน
ก็เหรียญนั่งพานคือสมเด็จพระศรีราชาปีสองห้าหนึ่งแปดจำนวนการสร้างพิมพ์นั่งพานเนี่ยสร้าง สองพัน เหรียญ และเป็นเหรียญที่หลวงปู่ท่านชอบที่สุด
อืม
และนั่งพานเนี่ยมีความพิเศษกว่าเหรียญหยดน้ำนะครับจริงๆสร้างพร้อมกัน แต่นั่งพานพิเศษกว่าตรงที่ด้านหลังมียันมหาอุดเพิ่มเข้าไปด้วย
อืม
คือในเหรียญหยดน้ำจะไม่มีตัวนี้เขาสำหรับผู้หญิงแต่เนี่ยนั่งพานคือหลวงปู่ท่านบอกสำหรับผู้ชาย ก็คือเอกลักษณ์จะชัดเจนนะครับในพระเนื้อทองคำผมจะบอกเสมอ บางทีเราอาจจะเห็นไปถึงการแกะแม่พิมพ์เริ่มต้น
นะครับ
แต่อันนี้ก็ยังผ่านกรอบกระจกอีกทีเนื่องจากผมเลี่ยมกันน้ำไว้
องค์นี้องค์นี้ส่องผ่านกรอบกระจกนะฮะ
ครับใช่โดยกล้องพันเอ็กก็ชัดเจน
นะครับ ครับ จมูก
ท่านลอง
ตาปากท่านนะครับ
ครับ ครับ
ค่อนข้างชัดนะครับ
ครับแล้วก็อย่างที่บอกครับพื้นผนังเหรียญปั๊ม มีรอยปั๊มนะครับเหรียญปั๊มต้องมีรอยปั๊มแล้วก็ผิวต้องตึง
นะครับ
พระหลวงปู่ทิมเนี่ยกับหลวงพ่อคูณผิวจะตึงมากนะครับ อย่างที่เคยเรียนแล้วก็คม
คมจริงๆนะ
ตัวหนังสือชัดเจนรายละเอียดคมชัด
รอย เส้น เส้นขนแมวก็ชัดเจน
ครับ ขนแมว
มากนะฮะ
ครับคือถ้าในกล้อง สิบ เอ็กซ์ เราจะไม่ได้เห็นพวกนี้แต่ก็อย่างที่บอกว่าถ้าเกิดคนที่จะเริ่มศึกษาใหม่ ครั้งแรกนะครับผมยังแนะนำกล้อง พัน เอ็กซ์ ซึ่งจริงๆผมก็ไม่ไม่ได้ใช้แต่ว่า ปัจจุบันคือต้องเป็นตัวนี้แล้วครับคือต้องตามเทคโนโลยี สำหรับมือใหม่แต่สำหรับเรามันมันชินกับ ระบบเก่ามาแล้วก็เป็นมาแล้วครับ
นะครับ ชัดเจนเลยนะครับ
ชัดเจนแล้วก็จุดตำหนิตรงไหนลึกตรงไหนสูงที่สุดของเหรียญอะไรอย่างเงี้ยครับอย่างที่ผมบอกถ้าเกิดไอ้นั่นเดี๋ยวท่านลองเขาจะลงรูปชัดๆให้อีกทีหนึ่ง ก็ดูใครแคปไปเป็นประโยชน์ไปใช้ประโยชน์ไม่ได้สงวนลิขสิทธิ์นะครับแต่ว่าเอาไปใช้ในทางที่ดีไม่ได้หวงนะครับรูปภาพ
อืมครับ
ครับ
อันนี้สองห้าหนึ่งแปดนะฮะ
สองห้าหนึ่งแปดครับก็ ที่เขาบอกว่า หลวงปู่ท่านทำเพื่อที่แจกตอนที่ท่านอาพาธ ก็คือแต่จริงอย่างที่บอกว่าเป็นที่ถกเถียงกันว่าหลวงปู่เสกไหมอะไรเงี้ยครับบางกลุ่มก็บอกว่าหลวงปู่ท่านนอนอาพาธอยู่แค่จับสายสิญจน์เฉยๆไม่ได้เสกแต่ด้วยอภิญญาของท่านอย่างที่บอกครับแค่นาทีเดียวก็พอครับเหรียญ คือเราทราบกันดีอยู่แล้วในบรรดาสายลูกศิษย์ว่าหลวงปู่ท่านอภิญอภิญญาและสมาธิของท่าน ไม่ไม่เป็นรองใครนะครับในบรรดาพระเกจิ
เส้นคมชัดจริงๆนะครับ
ครับคมชัดลูกธนูก็คือมีสันขึ้นมานะครับตรงตรงดอก
ครับ
ก็คือจะชัดเจนเลยครับคืออย่างที่ผมบอกว่าผมไม่ค่อยเอาพระออกมาสอนว่าให้ เอฟ ซี ดูตรงไหนเป็นจุดจ่ายตังค์เนื่องจากว่าจริงๆถ้าท่านเห็นของแท้ ผมเชื่อเหลือเกินคนที่เล่นพระถ้าเห็นได้เห็นพระแท้จริงๆกับมือจะรู้เองเลยครับว่าเหรียญนี้คือเหรียญแท้ผมเลยไม่ค่อยเอามาสอน ครับ
นะครับ ตอนนี้ก็เก็บเก็บมานะครับตั้งแต่รุ่นคุณพ่อ
ครับ ใช่ครับก็เป็นองค์ดังในอดีตที่ทำโปสเตอร์ทำอะไรลง ลงอยู่นะครับ
นะครับมีตรงงองูนะฮะหัวงองู
ครับเนาะ ใช่แล้วก็บนตัวหนังสือจะมีเส้นซ้อน
ใช่ฮะ
เราจะเห็นว่ามีเส้นเหมือนกับเส้นการแกะพิมพ์ครับเป็นรอยเกาเกาๆในแต่ละตัวแล้วก็เหรียญรุ่นนี้ยันจะสวยยันจะละเอียดมากนะครับ
ตั้งใจทำมากคมชัดจริงๆ
ใช่ ครับแล้วก็รอยจิกเห็นไหมครับรอยจิกที่เขาเรียกกันว่าหลังเล็บจิกเนี่ยตรงใกล้ๆขอบเหรียญนั่นแหละที่บุ๋มลงไปเนี่ย
นี่ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับเนี่ยอันนี้เขาเรียกเขาเรียกรุ่นหลังจิกอย่างที่บอกคือมันจะเป็นรอยเหมือนเล็บจิกลงไป
อ๋อนี่นะฮะ
ครับแต่รอยจิกนี่ก็ยังบ่งบอกได้นะครับถึงความแท้และไม่แท้เพราะรอยจิกมันยังมีตรงปลายครับที่ที่เป็นตัวบอกได้
อืมครับ
ครับอย่างปลายด้านล่างนี่ก็จะแตกเป็นเหมือนหางแซงแซวเห็นไหมครับ
นี่นะฮะ
ใช่ครับคือมันก็มีเอกลักษณ์ในการดูอีกเหมือนกันแล้วก็พระเหรียญปั๊มขอบต้องมีรอยปิ้นขอบขอบข้างเหรียญครับ
ตรงนี้นะฮะ นี่นะ
ใช่ครับจะมีรอยปิ้นแต่อย่างที่บอกครับดูหน้าหลังถ้ามันใช่ก็คือจบแล้วครับพระเหรียญสำหรับตัวผมก็ยัง ยังไม่มียอดฝีมือที่จะมาผ่าน <laughs> ครับคือดูหน้าหลังก็ยังใช้ได้
ตรงนี้ก็เคยลงหนังสือใช่ไหมครับ
เคยลงหนังสือเคยลงคอลัมน์ดัง น่าจะเป็นสิบคอลัมน์นะครับเกี่ยวกับพระเครื่องแล้วก็ลงหนังสือลงพระเด่นคนดังโดยคุณอาวันชัยบ้านบ้านเมือง
โอ้
บ้านเมืองแล้วก็ข่าวสดก็รู้สึกจะเคยลงหน้ากลางทีหนึ่งครับ แล้วก็เนี่ยตัวยันตัวจุดตำหนิการแกะพิมพ์เห็นไหมครับจะมีรอยซ้อน ตัวหนังสืออันนี้จริงๆตัวเล็กมากนะครับตัวยันเนี่ยจะเล็กมากเลย
นี่ขยายมานะฮะ
ครับขยายมามันจะมีตุ่มเริ่มชัยด้วยอะไรด้วยคือซึ่งถ้าเกิดจริงๆท่านเห็นพระพระแล้วจะรู้เลยครับว่าพระแท้มันเป็นยังไงพระหลวงปู่ทิมจริงๆก็ไม่ได้ดูยากเพียงแต่ว่าปัจจุบันเนี่ยเราไม่มีเหรียญแท้อยู่ในมือ ก็ดูแต่รูปดูจากหนังสือเก่าๆซึ่งมันไม่มีมิติ เราได้แต่ภาพแต่เราไม่ได้ดูมิติ
การที่ได้ดูของจริง
ครับ
มือกว้างคูณยาวคูณสูงเนี่ย
ครับ
แล้วก็เห็นรู้น้ำหนักดิบ
ใช่
ว่าเท่าไหร่อย่างเงี้ยมันก็จะได้เปรียบนะครับ
ครับผม ได้เปรียบแล้วก็คือถ้าเราส่องไปที่ตัวยันเนี่ยเราจะเห็นตำหนิที่เขาเกิดจากแม่พิมพ์เนี่ยเป็นร้อยๆที่นะครับ
ได้เปรียบมาก อืม
ไม่ใช่แค่สามสี่ที่หรือเก้าที่สิบที่อะไร
ครับ
ครับ
โอเคนั้นเดี๋ยวต่อไปเรามาเช็คค่าทองคำกันนะครับว่าเท่าไหร่นะครับ
ได้ครับ
โอเคครับจากการเช็คนะฮะเหรียญ นั่งพานนะครับองค์นี้เนื้อทองคำนะครับตอนนี้ก็ได้ทองอยู่ที่ เจ็ดสิบเจ็ดจุดสี่หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับค่าเงินอยู่ที่ สิบเจ็ดจุดสองหกเปอร์เซ็นต์ นะครับท่านนายก
ครับผมก็อย่างที่เรียนว่า คุณอาเขาบอกแล้วว่าเขาใส่ส่วนผสมของเงินลงไปเยอะในในพระชุดหนึ่ง คือในทีมผู้สร้างเขาจะรู้กันแล้วก็เป็นที่ยืนยันแล้วว่า คือเขาออกมาบอกเลยว่าผสมไปผิดณเวลานั้นด้วยความยุ่งแล้วก็ แบบว่า มือใหม่ด้วยแล้วก็ การสร้างพระเนื้อทองคำ ในในช่วงนั้นเนาะเหมือนกับยังไม่ค่อยเป็นอะไรเงี้ยครับหลอมไม่รวมมั่งอะไรบ้างแต่องค์ท้ายๆเนี่ยอาจจะเป็นเปอร์เซ็นต์เยอะก็ได้
โอเคครับจากการที่เราได้เช็คค่าทองคำไปแล้วนะครับก็ได้ทราบแล้วว่าค่าทองหรือค่าส่วนผสมเป็นเท่าไหร่นะครับ
ครับ ครับผม
นะครับตรงนี้
ก็จริงๆแล้วอย่างที่บอกครับเนี่ยเหรียญในพระแท้พระหลวงปู่ที่เขาบอกว่ามีชีวิต ผมเมื่อก่อนผมก็จะมักจะบอกเสมอว่าพระหลวงปู่เนี่ยเป็นพระที่มีชีวิต คือเราดูเอกลักษณ์ท่านดูจมูกดูหน้าตาครับ
ตาคม เหมือนท่านมีชีวิตเลย
ใช่เหมือนเหมือนท่านมีชีวิตอยู่จริงๆ
ครับ
เราจะรู้ได้เลยครับแล้วถ้าเกิดเรามีพระของหลวงปู่อยู่เนี่ยมันจะมีอะไรบ่งบอกเรา
อืม
ว่าว่านั่นคือพระแท้แต่ส่วน อย่างที่บอกครับผมอยากให้โฟกัสไปที่เรื่องหน้าพระเป็นหลักคือไม่ต้องเชื่อผมก็ได้แต่ให้ท่านเชื่อตัวเอง แล้วก็อย่างที่บอกครับศึกษาให้ดีก่อนจะไปเช่าก่อน จะตัดสินใจเพราะว่าปัจจุบันเนี่ยพระหลวงปู่ก็ราคาแรงมาก ในสายอนุรักษ์ถ้าแท้ๆเลยที่ดูกันขาดขาดอย่างนี้พิมพ์นิยมก็ยังถือว่าแรงแรงนะครับก็อย่างน้อยๆก็ครึ่ง เปิดกันก็ครึ่งราคาของพาณิชย์
อืม
ซึ่งปัจจุบันเนี่ยมี เอฟ ซี ถามมาเยอะบางคนแซวๆมาเด็กวัยรุ่นบอกว่าทำไมไม่เห็นผมโชว์พระแบบที่พวกลูกพี่เขาโชว์
อืม
ผมก็เลยถามว่าลูก
ในส่วนของพระห้างใช่ไหมคะนายก
ใช่ถูกพระที่เขาเรียกกันว่าพระห้างหรือพระสายพาณิชย์ ซึ่งเขาบอกเลยว่าเป็นลูกพี่เขาผมก็ถามใครอะไรเงี้ยเขาแบบแซวๆมาว่าผมเป็นเบอร์หนึ่งได้ยังไงอะไรใครตั้งให้ผมบอกผมก็ไม่รู้เหมือนกันผมยังไม่รู้เลยว่าผมเป็นเบอร์หนึ่ง
อืม
แต่เออผมก็ดีใจนะแต่ผมก็บอกว่าผมก็มีเยอะแบบที่ลูกพี่เขาเขาไลฟ์อ่ะแล้วก็
อืม
ถ้าให้ผมเล่นขอบเหรียญด้วยผมก็เล่นได้พระผมก็มีแบบนั้น
คือ
อืม
เออ
ไม่ใช่ว่าสายอนุรักษ์เราจะไม่จะไม่มีพระสายที่พระห้างเล่นเลย
ใช่ ถูกต้องคือเขาปักหมุดว่าสายอนุรักษ์คือพระเก๊
จริงแล้วก็มี อืม
เขาแยกเป็นอย่างนี้เลย
อ๋อ
อืมครับ
ผมก็เลยบอกว่าถ้าเกิดผมมีแบบที่ลูกพี่คุณไลฟ์ คุณเอ่ยชื่อมาก่อนว่าใครเขาก็เอ่ยชื่อมาเออว่าเป็นเซียนใหญ่เขาว่าอย่างนี้เป็นเซียนใหญ่อยู่ห้าง
อืมใครๆก็รู้จัก
เออใครๆก็รู้จักเขาว่าอย่างนี้ ผมก็เลยบอกเดี๋ยวผมไปดูก่อนแล้วเดี๋ยวผมติดต่อกลับ
อืม
พอผมเข้าไปดูโอ้โห แต่จริงๆผมก็ต้องดูขอบด้วยเพราะว่าเขาบอกเขาเล่นขอบข้าง
เขาเล่นขอบสายห้างเขาชอบเล่นขอบแต่จริงๆนะขอบมันเป็นการที่วัดได้หรือเปล่าคะ
ใช่ ครับ คือจริงๆแล้วปัจจุบันเนี่ยผมก็ยังไม่ได้เคยเอาขอบมาชี้วัดเหรียญใครแท้หรือเก๊เพราะบางทีอย่างที่เราเรียนกันตรงๆว่า ผมก็ถามเขานะว่าคุณเคยไปส่งพระกับลูกพี่คุณไหม
อืม
แล้วเขาเคยงัดเหรียญของใครมาดูขอบต่อหน้ามั่งไหมในงานประกวดก็ไม่มี
ก็ไม่มี
ส่งคืนส่งคืนส่งคืนบางองค์ไม่ได้เปิดกล่องด้วยซ้ำแต่นี้เราก็ไม่ได้ว่าใครเออแต่จริงๆเราบอกว่าคือ
ใช้สายตาชำเลือง
คุณรู้อยู่แก่ใจแต่ผมมีผมก็เลยถามว่าเขาจะซื้อไหม เขาบอกว่าลูกพี่เขารับซื้อผมบอกแน่ใจ เออเขาบอกว่าลูกพี่เขาประกาศเลยว่าใครมีแบบนี้เขารับซื้อใครไม่ซื้อไม่เป็นไรแต่เขาซื้อ
อ๋อ
ผมก็เลยบอกว่างั้นเดี๋ยวต้องมาหาผมนิดนึงเพราะเดี๋ยวผมจะฝากไปเออแต่ต้องถ่ายวิดีโอนะตอนไปว่าซื้อไหมแล้วเดี๋ยวผมจะให้เขาครึ่งหนึ่งถ้าเกิดเขาได้ราคาที่เขาคุยว่าลูกพี่เขาซื้อ
ได้ อืม และแล้วและสรุปว่าไงคะมาไหม
อืม
ก็นี่ผมนัดยังยังไม่โผล่มา ไอเราก็หลงดีใจ
เออโอเค
แต่แต่เขาก็ยังยืนยันว่าเขาจะมาแต่ผมก็บอกว่าเดี๋ยวผมจะส่งคนผมไปด้วยวันที่ขึ้นไปขาย
เขาเขา ลูกพี่เขายังไม่ได้ตัดสินใจมั้งว่าจะเช่าพระสายอนุรักษ์ดีหรือเปล่าอะไรเงี้ย
<laughs> ใช่ ถูกแล้วก็อีกอย่างคือราคามันสูงที่เขาประกาศไว้หน้าเฟซในเศรษในจังหวะเศรษฐกิจแบบนี้
ใช่
แต่เขาก็บอกว่าลูกพี่เขาไปตะเวนเช่าพระวันหนึ่งเป็นสิบสิบล้านทุกวัน
อืม
ผมก็ยังบอกเออแปลกเหมือนกัน
เขาก็ยังโอเคอยู่ใช่ไหม
ใช่แต่คือผมก็ก็ยังยินดีและอีกอย่างก็คืออย่างที่บอกในวงการเราไม่ได้เป็นศัตรูกัน
ใช่
เราพร้อมจะเป็นมิตรและอีกอย่างผมการันตีให้ยันลูกบวชเลยของผมเอามาคืนผมคืนให้เต็มเออถ้าเก๊นะคืนเต็มราคาครับสำหรับเซียน
อืม
เพราะเรายินดีพวกกันอยู่แล้วเนาะวงการเดียวกันนับถือหลวงปู่เหมือนกัน
โอเค
ค่ะ
ครับ
โอเคครับผม
ใช่
ครับผม
การสร้างพระไม่ใช่เรื่องเล็กในสมัยก่อนก็คือไม่ได้แอบไปทำปลอมกัน
ค่ะ มันต้องมีลายลักษณ์อักษรด้วยใช่ไหมในการผลิตในการสร้างแต่ละครั้งแต่ละครั้ง
ใช่ ถูก ครับใช่สมัยก่อนไม่มีไลน์ไม่ใช่ว่าคนคนเดียวส่งไลน์ไปลงปั๊มแล้วทำได้เลยไม่ใช่อย่างนั้นครับ
ต้องขอเยอะ อื ม
สมัยก่อนมัน ต้องตกลงก่อนอย่างบางรุ่นเนี่ยหลวงปู่ท่านมีเงินตั้งต้นแค่ สามพัน บาทอย่างเหรียญเจริญพรเงี้ยครับ
อืม
หลวงปู่ท่านโยนมาเลยว่าท่านมี สามพัน บาทเริ่มต้นและที่เหลือดูที่บริหารจัดการกันเอายังไง
ใช่
ก็บอกลูกศิษย์แค่นี้ก็ก็สามารถทำออกมาได้ทุกรุ่น
ประวัติการสร้างของพระสมัยก่อนชัดเจน
ชัดเจนมากครับชัดเจนแล้วก็จริงๆคือเราต้องอย่างที่บอก วันเกิดใบเกิดเราต้องดูว่าพระเนี่ยเกิดมาจากที่ไหน
อืม
และเราไปที่นั่นก็จบแล้วครับใช่ไหม
อ๋อใช่ใช่ใช่
เหมือนอย่างหลวงปู่ไข่อย่างเงี้ยท่านเป็นชาวเป็ดริ้วโดยกำเนิดบางคนบอกว่าไม่มีประวัติ แต่จริงๆแล้วผมบอกเลยผมมีประวัติตั้งแต่ว่าพ่อแม่ท่านเป็นใคร เออและท่านบวชเณรตั้งแต่วัดโสธร
อ๋อ
แล้วก็ธุดงค์ไปธุดงค์ไปหลวงปู่ไข่วัดเชิงเลนเนี่ย
อืมอ๋อหลวงปู่ไข่ วัดเชิงเลน
ใช่คือท่านเป็นชาวแปดริ้วโดยกำเนิด
อืม
เราก็มาศึกษาที่นี่ก็ได้ถ้าไปที่วัดวัดบอกไม่มี แต่หลายๆคนจะไปที่วัดวัดบอกไม่มีแต่ส่วนใหญ่วัดเขาก็จะเลี่ยง เนื่องจากบางทีข้อพิพาท
คือเขาไม่อยากให้ใช่เขาไม่อยากให้ข้อมูลอะไรมากมาย
ใช่ ใช่เดี๋ยวทะเลาะกันแล้วก็อ้างไปถึงเจ้าวาดเจ้าวาดก็ต้องรับแขกทั้งสองฝั่ง
ใช่ ก็มานั่งใช่มานั่งปวดหัว
<laughs> ใช่ท่านก็แบบเลือกปฏิบัติก็ยาก
คือจริงๆสายอนุรักษ์เราอ่ะเราศึกษาข้อมูลศึกษาข้อมูลแล้วแล้วก็ศึกษาประวัติของพระมาอย่าง
ครับ ครับ ใช่
แน่นอนชัดเจนแน่นอน
แน่นอนใช่ครับ
เราถึงได้เล่นกันอยู่ในส่วนของสายอนุรักษ์
ถูก ใช่และบางคนก็บอกว่าทำไม
แล้ว หลักฐานเรามี
นายกรู้ทำไมไม่ออกไปตัดสินผมบอกว่าคืออะไรก็แล้วแต่ถ้าไม่เป็นประโยชน์ต่อแฟนคลับหรือต่อกลุ่มกลุ่มที่เชื่อผมผมไม่ออกไปยุ่ง
ใช่ เราก็อยู่ในส่วนของเรา
<laughs> ใช่คือมันไม่มีประโยชน์ต่อแฟนคลับและต่อกลุ่มในทีมของผมเนี่ยผมจะไม่ออกไปยุ่งอยู่แล้วครับ
ใช่ อืม
แต่เกิดสงสัยอะไรถามผมได้ผมตอบได้
ใช่ค่ะ
ครับ
ถ้าถ้าสมาชิกท่านใดสงสัยอยากรู้เรื่องอะไรสอบถามมาหรือไม่ก็กดติดตามทาง
ครับ ใช่ ครับ
ไลฟ์ YouTube เรานะคะเราก็
ใช่ครับ
ส่งข้อความมาหากัน
ครับ
หรือหาอาจารย์เชษฐ์ก็ได้นะคะหรือว่าหาท่านนายกก็ได้เราก็จะตอบให้ถ้าอยากรู้เรื่องอะไรเราจะตอบให้ถ้าเราตอบได้นะคะถ้าเราตอบไม่ได้เราก็ต้องขออนุญาต
ครับผมใช่ ใช่ <laughs> ครับใช่ ใช่
ละไว้ในสถานที่เข้าใจด้วย
<laughs> ใช่แต่ส่วนใหญ่ถ้า เอฟ ซี จริงๆจะรู้เลย
ใช่ค่ะ
คืออะไรก็แล้วแต่ถ้าไม่มีประโยชน์ต่อพวกท่านผมก็จะไม่เข้าไปยุ่งให้เสียเวลาด้วยครับ
อืมใช่
นะ
ค่ะก็วันนี้นะคะกันก็ฝากงานประกวดพระเครื่องนะคะที่ทางชมรมอนุรักษ์พุทธศิลป์นะคะเป็นการจัด
เราก็จะทำกันอยู่ ครับ ครับ
ที่ราชภัฏบางเขนนะคะตึกพุทธวิไลก็จะมีท่านนายก
ครับ
กิติพจนานุภาพแล้วก็มีกรรมการกิติมาศักดิ์อีกหลายๆท่านนะคะไปร่วมงานถ้ายังไงฝากสมาชิกทุกท่านด้วยนะคะ
ครับ ครับใช่ไว้พบกันที่งานครับคิดถึงทุกท่านเช่นเคย
ค่ะก็ยังคิดถึงกันอยู่นะคะ
แล้วก็ไว้พบกันที่วันงานครับจะได้หายคิดถึงได้พบคุย
ค่ะ
ได้คุยกัน
ก็
พบปะ
ก็ฝากเรียนเชิญสมาชิกทุกท่านนะคะอย่าเพิ่งลืมกันอย่าเพิ่งลืมท่านนายกนะคะแล้วก็อย่าเพิ่งลืมชมรมอนุรักษ์เรา
<laughs> ครับ ครับผม
ถ้ายังไงก็มาคุยกันนะคะที่งานเจอกันที่ตึกพุทธวิไลค่ะและราชภัฏบางเขนค่ะ
ครับผม ครับต้อนรับแบบญาติพี่น้องเหมือนเดิมเช่นเคย
ค่ะ ค่ะ
ครับความอบอุ่นมิตรภาพรอยยิ้มทุกอย่างเหมือนเดิมครับ
ค่ะก็วันนี้นะคะก็ต้องขอขอบคุณท่านนายกนะคะสวัสดีค่ะแล้วก็ขอบคุณสมาชิกทุกท่านนะคะแล้วเจอกันค่ะ
ครับขอบคุณครับ ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ